ผมจะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเป็นไมเกรนแบบผม โดยส่วนตัวผมเป็นไมเกรนมาหลายปี และผมรู้ด้วยครับว่าการเป็นไมเกรนนั้นนะมันทรมานขนาดไหน คือมันจะทำให้เราปวดหัวรุนแรงมาก ขนาดที่เราเดินเราต้องค่อยๆย่องเดิน เพราะการที่เราเดินลงเท้าหนักๆ มันจะทำให้สมองเราเนี่ยสะเทือนแล้วเจ็บจี๊ดปวดขมับเบ้าตาเนี่ยมันจะปวดมันจะร้อนมันจะแสบไปหมดเลย แล้วเวลาเจอแสงจะสู้แสงไม่ได้เลย อาการปวดหัวไมเกรนมันรุนแรงและมันทรมานมาก และมันส่งผลทำให้เราเนี่ยเป็นคนนอนหลับยากขึ้นอีก คนที่เป็นไมเกรนมันจะคู่กันเลยนะครับกับเรื่องของการนอนไม่หลับ พอเราเป็นไมเกรนบ่อยๆ สิ่งที่ตามมาเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราโง่ลง ความจำของเรานะฮะมันจะเริ่มเสื่อมลงประสิทธิภาพของความจำเนี่ยมันจะถดถอยลงมากอนาคตเป็นโรคอัลไซเมอร์อีก และอย่างวันนี้นะครับผมมีถ่ายคลิปทั้งวันเลยฮะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับพอเราทำงานหนักแบบนี้พูดเยอะๆและอ่านบทท่องบทอีกนะครับมันทำให้เราเกิดความเครียดบวกกับเมื่อคืนเนี่ยเรานอนน้อยด้วยนะฮะวันนี้มาเลยไมเกรนมาเลยนะปวดหัวแบบทั้งหัวเลยนะฮะแล้วก็เริ่มปวดเบ้าตานะครับผมเลยนี่ฮะ NRD นะครับเมื่อกี้หยิบไปกินมา 2 เม็ดแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆผ่านไป 30 นาที อาการปวดหัวไมเกรนผมเบาลงฮะเบาลงแทบจะหายไปขณะที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยไมเกรนตอนนี้ผมหายแล้ว NRD by Hashi ตัวนี้ผมทุ่มเทพัฒนาศึกษาร่วมกับทีมวิจัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็ได้ไปส่งไปชิงรางวัลนะครับที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์และได้รับรางวัลกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวแรกตัวเดียวในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลผลลัพธ์นอกจากช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของภาวะไมเกรนผมกล้าบอกเลยนะครับว่าตัวผมเห็นผล 100% เพื่อนๆนะครับก็ต้องเห็นผล 100% แบบผมเช่นกันแน่นอนครับ
อาหารเสริมหรือเสริมอาหารเนี่ยสิ่งสำคัญนอกจากผลลัพธ์จะต้องไม่มีอะไรตกค้างกับร่างกายของเราฮาชิ NRD นี่เป็นแค่ตัวเสริมตัวช่วยที่จะให้เขาหลับลึกหลับสบายนะครับลดอายุเซลล์แล้วก็ปรับสารสื่อประสาทในสมองได้จริงครับ